คือเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเราเพิ่งออกบอนด์ไป 4,000 ล้าน โดยมี Green Shoe อีก 2,000 นะครับซึ่งก็ fully subscribe ในเวลารวดเร็ว นะครับรู้สึกว่าวันแรกที่เปิดมาเรามีเหลืออยู่นิดหน่อยก็เปิดออนไลน์ ให้คนเข้าไป minimum size ก็ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ก็เปิดไปเหลือประมาณ 300 กว่าล้านบ้างประมาณ 3 นาที 2 นาทีครึ่ง 3 นาทีก็หมดเกลี้ยงเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รับการ ต่อว่า เชิงชื่นชมมานิดหน่อยว่าเอ๊ะของแสนสิรินี่โอ้ยไม่ต้องทำอะไรก็ขายหมดอะไรเงี้ย ซึ่งเราเข้าถึงไม่ได้เลยไปที่แบงก์ก็บอกว่ามีการล็อกไว้หมดแล้วนะครับ 6,000 ล้านของเราวันนี้ก็อยู่ในแบงก์เราไม่ได้ต้องการเงินมากขนาดนั้นแต่ผมก็มาฉุกคิดว่าเอ๊ะ เราเป็นบริษัทมหาชน นะครับเราเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็ เรามีลูกค้าหลากหลายนะครับ Product สินค้าของเราก็ มีทุกๆหลายๆราคาซึ่งเป็นราคาที่คนเข้าถึงได้นะครับ การที่เราออกหุ้นกู้ไปเนี่ยเราก็อยากให้ คนทั่วไป เข้ามาจับจองได้นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีปัญหาในแง่ของการเข้าถึง นะครับเท่าเทียมแล้วอาจจะมีรายใหญ่ไปล็อกไว้แล้วเยอะซึ่งเราก็ appreciate นะครับว่ามีคนสนใจมีคนติดตาม แสนสิริเนี่ยเยอะ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเองเราต้องสนใจรายย่อยด้วยนะครับ การที่ในส่วนตัวผมเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นในแง่ของการเสมอภาคเท่าเทียมเข้าถึงได้เนี่ย ผมว่าเป็นหน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรเนี่ยที่ต้องจัดเรื่องหุ้นกู้ออกมา ให้กับประชาชนที่เข้าถึงได้นะครับ ซึ่งหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยก็มีไซส์ประมาณ500 ล้านซึ่งเราไม่ต้องการเงินเลยเราต้องการจะ test ดูซิว่าเราต้องการที่จะ serve need ของ นักลงทุนรายย่อยหรือว่าคนที่ต้องการมาจับจองหุ้นกู้ของแสนสิริเนี่ย ก็เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของการขายบอนด์ว่า เราทำกับ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งผ่าน SCB Easy App นะครับเป็นครั้งแรกซึ่งเราได้มีการจองบอนด์ในราคาขั้นต่ำ 10,000 บาท หลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ นะครับส่วนมากเนี่ยอยู่ไซส์อยู่ประมาณ 100,000 ใช่ไหมถ้าเกิดเป็น corporate ธรรมดาเนี่ยเขาทำประมาณ 100,000 บาทแต่เราเป็นบริษัทแรก บริษัทมหาชนแรกที่ทำที่ประมาณ 10,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 10,000 บาทเนี่ยระยะเวลา 2 ปีครึ่ง ผลตอบแทนที่ 3% นะครับปัจจุบันนี้เงินฝากประจำ1ปีของธนาคารไทยพาณิชย์ของธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยก็ไม่ถึง 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนสำหรับการที่จะมาเป็นผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัทที่มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะครับ วันที่ 16 กันยายนเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นเนี่ยในการจับจองเนี่ยเวลา 8:30 น.นะครับก็ต้องหวังว่าจากวันนี้ไปถึง 16 นี้ก็อาจจะเป็นโหลดแอปมาก่อนสำหรับคนที่ สำหรับบางท่านที่ยังไม่มีแอปตัวนี้นะครับแต่เรามั่นใจว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยมี ผู้ใช้แอปตัวนี้อยู่ประมาณ10 ล้านคนอยู่แล้วก็ถือว่าเยอะแต่ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดแอปมาง่ายมากครับนะครับมีขั้นตอนชัดเจนซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีโซเชียลมีเดียหรือว่าใน Twitter ของผมเองก็ทำที่ @ทวีสิน @thavisin นะครับบอกขั้นตอนในการที่จะเข้าไปจองได้นะครับ